สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำแนวทางการ ซ่อมเลื่อยวงเดือนขนาดขนาดเจ็ดนิ้วนะครับของยี่ห้อ Marktech นะครับ Marktech นี่มันเป็นยี่ห้อของ Makita เป็นผู้ผลิตนะครับนี่นะครับมันจะเขียนว่า Marktech by Makita นะครับ ส่วนอาการตัวนี้นะครับคือไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คแล้วก็ ทำการตรวจสอบว่าเสียจุดไหนต้องซ่อมอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ พอเราได้มาแบบนี้นะครับ ขั้นแรกที่ผมจะทำนะครับก็คือ ดูแรงถ่านก่อนนะครับว่า มันมีอยู่หรือเปล่านะครับแรงถ่านของตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับจะอยู่สองข้างนะครับแรงถ่าน ขั้นแรกเลยนะครับเวลาทำอะไรไม่ได้คิดไม่ออกนะครับว่าจะเริ่มตรงไหนให้ถอดดูแรงถ่านก่อนนะครับทำไปทีละขั้นตอนนะครับอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับเผื่อมันจะระเบิดอะไรนะครับ นี่นะครับเปิดดูไม่มีแปรงถ่านนะครับแปรงถ่านไม่มีนะครับ แสดงว่าเขาน่าจะถอดออกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็จะมาแกะดูทั้งสองฝั่งครับทั้งสองฝั่งก็ ไม่มีแปรงถ่านนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ เช็คดูในทุ่นนะครับว่า มีฟันสึกหรอหรือเปล่านะครับดูจากช่องนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆหมุนใบไปนะครับมืออีกฝั่งหนึ่งหมุนหมุนใบวงเดือนนะครับแล้วก็ดูทุ่นนะครับว่า สึกหรอหรือเปล่านะครับ ขออภัยนะครับผมส่องในรูนี้มันไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันมืดนะครับ เหมือนว่าจะไม่มีนะครับ ขั้นแรกนะครับเวลาเราจะซ่อมพวกเลื่อยวงเดือนพวกนี้นะครับให้เราทำการถอดใบออกซะก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ การถอดใบวงเดือนนะครับท่านที่ยังไม่รู้นะครับอ่าตรงนี้มันจะมีตัวล็อกล็อกใบอยู่นะครับทำให้มันล็อกนะครับ กดลงไปนะครับแล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่า ใบมันจะล็อกนะครับมันจะหมุนไม่ได้นะครับ จากนั้นให้เราทำการใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ นะครับผมได้ทำการขันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เวลาเราซ่อมของพวกนี้นะครับให้เราถอดใบทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกหมูหรือสว่านหรือเครื่องมือต่างๆนะครับที่มันมีความคมอยู่นะครับให้เราทำการถอดใบออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการซ่อมนะครับนี่นะครับผมได้ทำการถอดใบออกแล้วนะครับ แล้วก็ให้เอาแหวนแล้วก็ตัวน็อตใส่กลับเข้าที่เดิมก่อนนะครับ เผื่อว่ามัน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 หายไปนะครับเวลาเราตั้งไว้ แล้วก็ทำการล็อก ล็อกให้แน่นนะครับ เผื่อเราลืมนะครับเราไปเปิดเครื่องนะครับตัวนี้อาจจะหลุดออกได้นะครับถ้าเราขันไม่แน่นนะครับ นี่นะครับเรา ขันแน่นแล้วนะครับ อ่าหลังจากดูแปลงฐานแล้วนะครับ ว่าไม่มีนะครับก็หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้ มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ นี่ครับมัลติมิเตอร์แบบเข็ม ตัวนี้นะครับจะไม่มีสายเสียบมานะครับอ่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับจะ เอ่อจะเป็นตามไซต์งานก่อสร้างนะครับจะมีปลั๊ก เขาจะใช้ปลั๊กสามเฟสแบบนี้นะครับ ในการต่อนะครับ นั้นนะครับผมก็จะตั้งมิเตอร์ไปที่ R คูณหนึ่งก่อนนะครับนี่นะครับ R คูณหนึ่ง แล้วก็วัดคู่สายก่อนนะครับว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่า มันไม่ช็อตภายในนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะมาทำการแกะดูก่อนนะครับ ว่าสายไฟขาดหรือเปล่านะครับ ทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ของ Magtech นะครับผมก็จะแกะน็อตหนึ่งสองสาม สี่ตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะดูสายไฟนะครับ นี่นะครับ หน้าตาข้างในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนว่าเคยแกะซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเช็คกันนะครับ เก็บอะไรชิ้นส่วนไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะหายนะครับ นี่นะครับหน้าตาสวิตช์ เวลาทำการเช็คของพวกนี้นะครับให้เราทำการเช็คเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เช็คจากง่ายไปหายากก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ารื้อแล้วก็ค่อยเช็คนะครับแบบนั้นจะทำงาน แบบซับซ้อนแบบอ่า ยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ test สายขาดกันก่อนนะครับ ตั้ง R คูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ สายสีขาวนะครับ เนี่ยที่สายสีขาวนะครับ มิเตอร์ขึ้นสุดนะครับ แสดงว่าสายไม่ขาดนะครับ แล้วก็เราจะเช็ค สายสีดำนะครับ มิเตอร์ขึ้นสุดเหมือนกันนะครับ แสดงว่าสายตัดปัญหาเรื่องสายไปได้เลยนะครับ ว่าสายไม่ขาดนะครับ แล้วก็จากนั้นผมจะมาทำการ เช็คสวิตช์ก่อนนะครับ เวลาสวิตช์มาแบบนี้นะครับ ให้เราดูนะครับ หน้าสัมผัสนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คู่นี้นะครับ กดแล้วจะติดนะครับ คู่นี้จะติดนะครับ แล้วก็กดคู่นี้ก็จะติดนะครับ ไม่ใช่กดแล้วก็คู่นี้ติดนะครับ เราต้องดูไดอะแกรมบนสวิตช์ก่อนนะครับ แต่ละสวิตช์ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องดูมันจะบอก ถ้าเป็นของแท้มันก็จะบอกเกือบทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นของเทียมให้เราให้เราจดไว้ก็ได้นะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ ให้เราจดไว้ว่าสวิตช์มันจะทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเช็คสวิตช์ก่อนนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตั้ง R คูณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จิ้มคู่แรกก่อนนะครับ ถ้าจิ้มแบบนี้นะครับ วัดแบบนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ วัด สี่กับสี่กับสามเหมือนกันนะครับ จะจะไม่ขึ้นนะครับ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ สี่กับสามมันจะต่อถึงกันนะครับ ใช่ครับ นี่นะครับ สี่กับสามจะต่อถึงกันนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมากดดูนะครับ อ่ะ สวิตช์ไม่เสียนะครับ สวิตช์กับสาย <coughs> ตัดออกไปเลยนะครับ ไม่ได้เสียนะครับ ผมจะถอดออกก่อนนะครับ ทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน งั้นผมจะมาลองเช็คตัวนี้สายที่ออกมาจากเครื่องนะครับ มันจะเป็นสายฟีนคอยนะครับ ที่ต่ออ่า ที่ต่อออกมานะครับ ข้างหนึ่งจะไปที่แปลงฐานนะครับ แล้วก็ข้างหนึ่ง อ่า เหมือนคู่นี้จะไปแปลงฐานฝั่งนี้นะครับ คู่นี้จะไปแปลงฐานอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดดูก่อนนะครับ ถ้าวัดคู่แบบนี้มันต้องไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมันเป็น คนละขดกันนะครับ เหมือนว่าฟีนฝั่งนี้นะครับ ฟีนฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันมันคนละขดกันนะครับ ถ้าเราวัดแบบนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ มิเตอร์มันจะไม่ขึ้น ถ้าขึ้นนะครับแสดงว่าฟีนมันช็อตนะครับ วัดแบบนี้คือสังเกตได้ว่านะครับ มิเตอร์เข็มไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ มิเตอร์เข็มไม่ขึ้นนะครับ ถ้า เราอยากรู้ว่าฟีนเสียหรือเปล่านะครับ ให้เราวัดแบบนี้นะครับ เอาสายมิเตอร์ข้างหนึ่งนะครับ เสียบไว้ที่อ่า ที่มาจากสวิตช์นะครับ ที่มาจากสวิตช์ สวิตช์มันจะเป็นคู่นะครับ นี่นะครับ ที่ถอดออกมานะครับหนึ่งกับสามหนึ่งหนึ่งกับสามนะครับมันจะต่ออยู่กับฟีนคอยด้านในนะครับ วงจรนี้ผมได้อธิบายไว้ในคลิปสว่านแล้วนะครับมันก็จะทำงานเหมือนกันเลยนะครับแต่นี่ผมจะมาทำการเช็คให้ดูนะครับ การเช็คฟีนขาดหรือเปล่านะครับให้เรา ทำแบบนี้นะครับให้เราเอามิเตอร์ตั้งย่านวัดคูณหนึ่งนะครับ R คูณหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดไปที่ซ็อกเก็ตของแปรงฐานนะครับ จิ้มไปที่ตัวทองแดงเอาตัวทองเหลืองนะครับ มันจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับ แสดงว่า เส้นนี้นะครับจะเป็นของ อ่าขุดด้านใต้นะครับ เส้นนี้นะครับจะเป็นของขุดด้านใต้นะครับ ถ้าเป็นของขุดด้านใต้นะครับของขุดด้านบนตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับจะไม่ขึ้นแสดงว่าขุดด้านใต้นี่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะวัดอีกหนึ่งอีกหนึ่งขุดนะครับ ของจิ้มขุดนี้เป็นต้องเป็นขุดด้านบนตรงนี้นะครับไม่ใช่ขุดด้านใต้นะครับ อ่าใช่ครับจะเป็นขุดขุดนี้นะครับถ้าขุดขุดด้านบนขึ้นนะครับขุดด้านใต้ต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแสดงว่าช็อตนะครับนี่นะครับไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ เราตัดปัญหาเรื่อง ฟีนคอยไปได้เลยนะครับฟีนคอยไม่ได้เสียแน่นอนนะครับแต่ มันมีอีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นทุ่นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทุ่นนะครับเพราะว่ามองดูแล้วนะครับอ่า ซี่ของคอมมิวนะครับสึกหรออยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ แกะดูทุ่นก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นค่อนข้างละเอียดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะให้ทุกคนจะได้ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอดดูทุ่นนะครับ การถอดดูทุ่นนะครับมันจะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับของของตัวนี้นะครับมันจะมีหลายรุ่นนะครับวงเดือนนะครับของยี่ห้อ อ่า มาร์คติกนะครับ mt ห้าแปดศูนย์นะครับ นี่ครับจะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ เวลาเก็บน็อตนะครับต้องต้องแยกกันไว้ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการยกดูยกตัวทุ่นดูนะครับค่อยๆยกนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือไม่อ่าสปริงตัวนี้มันมันมันไม่ดีดนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาแก้แก้ไขอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ยกตัวนี้เก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทุ่นกันนะครับ นี่นะครับทุ่นมันก็จะอยู่ในนี้นะครับจะมีลูกปืนอยู่นะครับแกะออกมานะครับเช็คลูกปืนก่อนนะครับ ว่าลูกปืนแตกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ลูกปืนตัวหน้าตัวบนไม่แตกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ถอดดูกันนะครับจะแข็งสักหน่อยนะครับ ต้องงัดขึ้นนะครับเพราะว่ามันติดบ่าลูกปืนอยู่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ต้องงัดแบบแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับหน้าตาของทุ่นนะครับนี่คือ ที่อยู่ของฟีนนะครับที่ผมเนี่ยอธิบายไว้เมื่อกี้นะครับฟีนคอยจะมีอยู่สองขุดนะครับนี่นะครับขุดซ้ายกับขุดขวานะครับก็ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ มันจะมีขุดบนกับขุดบนกับขุดล่างนะครับสองขุดที่เราวัดไปแล้วก็ไม่ได้เสียนะครับ นี่ครับหน้าตาของทุ่น อ่ามาร์ติก mt ห้าแปดศูนย์นะครับนี่นะครับตัวนี้จะยังเป็นทุ่นแท้อีกนะครับถ้าเป็นทุ่นแท้มันจะตีไว้แบบ นี้นะครับเป็นมากิต้านะครับ นี่นะครับหน้าตาของทุ่นนะครับ เดี๋ยวมาทำการเช็คทุ่นนะครับนี่นะครับสังเกตได้เลยนะครับว่า ซี่คอมมิวตัวนี้นะครับ สึกหรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เสียนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนทุ่นใหม่เลยนะครับ การเปลี่ยนทุ่นใหม่เลยนะครับแต่ ยังใช้ตัว ลูกปืนตัวเดิมอยู่นะครับ ท่านใดที่จะเปลี่ยนลูกปืนก็ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะทำการเปลี่ยนทุ่นอย่างเดียวนะครับท่านใดที่จะพาไปพันใหม่แล้วก็เปลี่ยนขั้วคอมมิวใหม่บางร้านเขาก็รับทำอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้รับพันนะครับเพราะว่าค่อนข้างเสียเวลาอยู่นะครับ จากนั้นผมก็เลยได้ทำการสั่งซื้อตัวทุ่นตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการสั่งซื้อทุ่นตัวใหม่มานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเช็คตัว ตัวซองตัวนี้กันนะครับว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่ได้ไหม้นะครับมันก็ตัวขดลวดก็ยังใสๆอยู่อีกนะครับเดี๋ยวเราวัดอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามันลงกราวหรือเปล่านะครับ เราเช็คแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปแตะตัวซีซีข้างในนะครับนี่นะครับเป็นซีซีนะครับ ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ายังไม่ช็อตลงกราวนะครับ โอเคครับแสดงว่าฟิวส์ยังเสียครับเดี๋ยวผมจะมาทำการลองวัด ทุ่นที่เสียดูนะครับ ในเวลาวัดทุ่นนะครับให้เราวัดเป็นแบบนี้นะครับ วัดไปเรื่อยๆนะครับมันต้องขึ้นทุกขุดนะครับ ทุ่นตัวนี้ยังไม่ได้ขาดนะครับถ้าเราซ่อมผมเคยซ่อมอยู่นะครับตัวตัวซี่ตรงนี้นะครับที่หักไปหนึ่งซี่นะครับจะใช้สายไฟนะครับเบอร์ สองจุดห้า ตอกให้แบนนะครับแล้วก็เอาอีพ็อกซี่หยอดนะครับแล้วก็ บัดกรีสายตัวนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับเราต้องวัดแม่มันช็อตกันก่อนนะครับแม่มันช็อตลงโครงนะครับ หรือว่าขาดนะครับ นี่นะครับ มันก็ยังไม่ได้ขาดนะครับถ้าพอจะซ่อมได้ก็ซ่อมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสั่งซื้อตัวใหม่มาเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับหน้าตาของทุ่น เอ็ม ที ห้าแปดศูนย์ นะครับ เป็นทุ่นตรงรุ่นนะครับของยี่ห้อนี้พอใช้ได้อยู่นะครับทนอยู่นะครับ ก็เวลาผมใช้นะครับถ้าซื้อของแท้มันแพงก็จะซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมามาเปรียบเทียบนะครับอ๋อจะพูดถึงเรื่องราคานะครับอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับทุ่น ในกล่องก็จะไม่มีอะไรนะครับจะมีทุ่นอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ทุ่นก็มาแบบนี้เลยนะครับออกจากกล่องนะครับ เป็นของยี่ห้อ ดี ซี เอ นะครับ ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เวลาเราสั่งซื้อนะครับลูกปืนจะไม่ติดมาด้วยนะครับ แต่ของบางกรีดนะครับลูกปืนติดมาด้วยก็เคยมีนะครับผมเคยสั่งซื้อมาเปลี่ยนอยู่นะครับ เนี่ยเปรียบเทียบลักษณะหน้าตานะครับนี่นะครับ ก็ความยาวของทุ่นก็มีความยาวเท่ากันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือ ใบพัดของครีบพัดลมนะครับตัวของแท้นะครับของมากิต้าตัวแท้ตัวนี้นะครับจะเป็น อ่าครีบสีดำนะครับจะเป็นครีบสีดำแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ครีบสีขาวนะครับแต่ ผมดูกันแกนนะครับตรงแกนตรงเฟืองนะครับก็เท่ากันนะครับ ข้างหลังก็เท่ากันนะครับ นี่นะครับ เวลาก่อนใส่นะครับให้เราเทียบดูก่อนนะครับว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับให้เราทำการเอาหัวของตัวเฟืองตัวนี้นะครับ ปักลงไว้ที่เรียบๆนะครับแล้วก็ดูใบพัดนะครับว่า มันเท่ากันหรือเปล่านะครับ เท่ากันนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับตัวนี้ครับจะเป็นทองแดงแท้นะครับ ของยี่ห้อนี้จะเป็นทองแดงแท้นะครับบางยี่ห้อตัวนี้จะเคลือบมาเป็นทองแดงเฉยๆนะครับด้านในจะเป็นอลูมิเนียมนะครับระวังไว้ดีนะครับของเกรดต่ำๆนะครับให้เราซื้อพอมียี่ห้อหน่อยนะครับจะใช้ได้นานขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนตัวใหม่ลงไปเลยนะครับแต่ ตัวนี้นะครับที่ผมดูเมื่อกี้นะครับยังไม่มีแปรงถ่านนะครับผมก็เลย ไม่ผมจะมีแปรงถ่านอยู่นะครับ แปรงถ่านของเลื่อยวงเดือนเจ็ดนิ้วนะครับจะใช้ รหัส เอช สามสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับส่วนมากจะใช้แบบนี้นะครับ ถ้าของหินเจียจะเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับของหินเจียจะเล็กนะครับแต่ถ้าถ้าถ้าของ ของอ่าของ อ่าถ้าเป็นของเลื่อยวงเดือนนะครับจะใหญ่นะครับนี่นะผมจะมาเปรียบเทียบไปดูนะครับนี่จะเป็นของหินเจียนะครับนี่จะเป็นของเลื่อยวงเดือนนะครับความแตกต่างกันนะครับ งบประมาณซ่อมนะครับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับถ้าเสียเปลี่ยนทุ่นอย่างเดียวนะครับรวมแปลงฐานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการ ซ่อมเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนทุ่นเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับท่านใดที่จะเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวตัวบนนะครับจะเป็นรหัส Z แล้วก็ศูนย์ สามตัวแล้วก็เก้านะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับจะเป็น แซด แปดศูนย์เก้า นะครับนี่นะครับ ท่านใดจะเปลี่ยนลูกปืนใหม่ก็ซื้อลูกปืนมาตอกใส่ตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับเพราะเพราะว่าลูกปืนยังยังยังดีอยู่นะครับเช็ดคราบจระบีออกสักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะมาดูดลูกปืนออกนะครับ ผมเคยทำคลิปว่าเอาลูกปืนออกนะครับของซ่อมตัวหินเจียนะครับโดยการหาเหล็กแบนๆนะครับแบบนี้นะครับมาสอดด้านใต้สองอันนะครับแล้วก็ ตอกตัวแกนลงไปนะครับ นั่นเป็นวิธีแบบท่านใดที่อยากไม่ซื้อเครื่องมือนะครับแต่ท่านใดอยากจะง่ายขึ้นนะครับให้ซื้อตัวดูดลูกปืนแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ นี่ครับตัวดูดลูกปืนนะครับ ท่านใดมีเครื่องมือเยอะๆนะครับแล้วก็ ซ่อมบ่อยๆนะครับให้ซื้อตัวเครื่องมือดีกว่านะครับเพราะว่าจะ ช่วยในการถอดได้ง่ายขึ้นนะครับ การใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับเราทำแบบนี้นะครับให้เรา คลายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ จะประกบไว้อยู่ในลูกปืนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวแกนนี้จะไปค้ำอยู่ที่เฟืองนะครับ จากนั้นมันจะดึงลูกปืนออกไปเลยนะครับตัวนี้จะสะดวกแล้วก็ทำงานได้รวดเร็วนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีตอกก็ได้นะครับไปหาคลิปดูนะครับช่องผมนะครับที่เป็น ซ่อมหินเจียนะครับผมได้ทำการ บอกวิธีไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ก่อนนะครับดูลูกปืนออกก่อน แล้วก็มันจะมีที่ขันอยู่นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็หมุนขันออก จับตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ขันออกนะครับ แต่ถ้าขันกับตัวนี้นะครับมันไม่ค่อยมีแรงนะครับ ผมจะใช้เจเบอร์สิบสองในการขันนะครับ ขันให้มันหลุดจากบ่าก่อนนะครับแล้วก็ขันกับ ตัวขันได้เลยนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่าลูกปืนก็จะหลุดมาอย่างง่ายดายนะครับ ไม่ต้องไปตอกให้เสียเวลานะครับ แต่ท่านใดจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ ใช้แบบ ตอกเอาก็ได้นะครับมันก็ออกเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนผมก็ใช้วิธีแบบตอกออกเหมือนกันนะครับ ตัวหลังก็ทำเหมือนกันเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับมันจะมีรูแบบนี้นะครับตัวตรงแกนนะครับแล้วก็ ตัวของเครื่องมือก็จะมีปลายแหลมๆอยู่นะครับนี่นะครับให้เราใส่ให้ตรงรูแบบนี้นะครับ หลังจากผมต่อหลุดลูกปืนออกมาสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับตัวล่างตัวหลังจะเล็กกว่านะครับตัวหลังจะเล็กกว่าแล้วก็จะมีแผ่นตัวรองกันฝุ่นของลูกปืนอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวบนนะครับจะมีแหวนรองอยู่ด้านใต้หนึ่งตัวนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาของทุ่น ที่เสียนะครับ จากนั้นเราเอาออกมาแล้วนะครับให้เราทำการเช็คอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า ลูกปืนโยกได้หรือเปล่านะครับหรือว่าหลวมนะครับ ตัวนี้ยัง ไม่หลวมนะครับ ยังลื่นอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นฝาเหล็กนะครับผมไม่อยากงัดออกมานะครับถ้างัดพวกลูกปืนฝาเหล็กออกมานะครับ มันก็จะอ่าร่องเหล็กตัวนี้ก็จะเสียไปเลยนะครับ ผมไม่อยากงัดนะครับบางคนนะครับก็จะงัดข้างหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะระบีนะครับแต่ตัวนี้ผมจะไม่งัดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในงานไม้นะครับมันเจอฝุ่นเจออะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับผมก็จะเอาทุ่นตัวใหม่มานะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน ลูกปืนเข้าไปนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนตัวบนนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ หงายแบบนี้นะครับ ก็ตอกลงไปนะครับจะใช้ลูกบล็อกตัวเล็กๆนะครับสวมเข้าไปแล้วก็ตอกนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอก ใช้ตัวทีแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอกลงไปนะครับ เวลาเราหาตัวสวมนะครับให้มันลงบ่า ให้ลงบ่าลูกปืนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้ลงบ่าตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าให้ตอกตรงแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับหรือว่าขอบนี้นะครับไม่ได้นะครับต้องลงบ่าตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ เบอร์สิบตัวนี้นะครับจะลงตัวบาพอดีนะครับไม่ได้ลงที่เหล็กนะครับลงที่บาพอดีนะครับ เดี๋ยวทำการตอก ตอกไปนะครับแต่หาที่มันดีๆกว่านี้อีกนะครับผมขี้เกียจไปหาแล้วนะครับ ตอกลงไปให้สุดนะครับ ดูตำแหน่งด้านล่างนะครับให้แหวนมันชนกับลูกปืนนะครับ นี่นะครับ เวลาเราตอกสุดนะครับตรงนี้จะมีบ่าของของเฟืองอยู่นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าบ่ามันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ บ่าของเฟืองแสดงว่ามันตอกลูกปืนได้สุดแล้วนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับตอกย้ำอีกหนึ่งครั้ง โอเคครับ วันนี้นะครับก็เราทำการเปลี่ยนเสร็จเป็นหนึ่งฝั่งแล้วนะครับอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับให้ใส่ตัวลูกยางตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อกันฝุ่นลูกปืนตัวหลังนะครับ แล้วก็ตอกลูกปืนกลับเข้าไปนะครับเวลาเราวางนะครับขั้นตอนแรกนะครับวางตัวนี้มันมันไม่เหมือนตัวข้างหน้านะครับที่ว่าเราใส่ไปแล้วก็มันจะประคองให้มันตรงได้เลยนะครับตัวนี้ เราก็ค่อยๆใส่ ให้มันตรงก่อนนะครับอย่าให้มันมันมันเบี้ยวนะครับอย่าให้มันเอียงนะครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆใส่นะครับ ผมไม่ได้เอาค้อนมานะครับถ้าค้อนมันจะถนัดกว่านะครับผมจะใช้ด้ามไขควงตอกไปก็ได้นะครับ ตอกไปบนแผ่นเหล็กนะครับตอกไปประมาณนี้ครับ ผมใช้เดือนย้ำนะครับผมดีกว่าใช้ย้ำ ถ้าใช้เป็นลูกบล็อกย้ำจะจะถนัดกว่านะครับ นี่นะครับใส่เสร็จแล้วนะครับตัวด้านหลังจะ ออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากเราใส่ลูกปืนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวทุ่นในแกนที่ใส่ทุ่นข้างในนะครับเห็นไหมจะเป็นรูๆอยู่นะครับมันจะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวนะครับ ในสองไม่เห็นนะครับ จากนั้นให้เราใส่ตัวกาดตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาทุ่นลงไปนะครับค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ ให้ลงบ่าลูกปืนนะครับแล้วก็เอาด้ามไขควงนะครับหรือว่าค้อนยางก็ได้นะครับต้องเป็นค้อนยางนะครับเคาะลงไปที่แกนนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกปืนตัวหลังลงนะครับ จากนั้นลองหมุนดูนะครับลื่นดีนะครับมันก็จะสายนะครับเพราะว่าตัวหน้ายังไม่ได้ประคองนะครับ นี่นะครับจะลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบ ลงไปในตัวเคสตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับสปริงมันหายนะครับเดี๋ยวผมจะหาสปริงมาใส่นะครับความยาวที่เท่าๆกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นสปริงของอะไรผมไม่แน่ใจนะครับมันมันอยู่ในลังเครื่องมือนะครับผมผมได้เก็บไว้นะผมจะใส่สปริงตัวนี้นะครับผมจะยืดให้เข้าไปในร่องนี้ได้นะครับ จะใส่มันลงไปนะครับแล้วก็ จะเสียบตัวเดือยตรงนี้นะครับจะมีเดือยอยู่เสียบไปในร่องสปริงเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวหัวนะครับ เสียบไปสักร่องนะครับแล้วก็ดึงนะครับมันก็จะดึงได้ ตามปกตินะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการใส่ตัว ตัวทุ่นตรงนี้ลงไปนะครับ ถ้าประกบถูกนะครับมันก็จะลงแบบง่ายเลยนะครับ ง่ายแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการลองหมุนก่อนนะครับ นี่นะครับสปริงก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าของดีมันจะเด้งกระเด้งออกแบบนี้นะครับ เมื่อกี้สปริงมันไม่รู้หลุดหายไปไหนนะครับ จากนั้นจะทำการใส่น็อตสามตัวกลับคืนที่เดิมนะครับ ลองดูครับ ไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบ ตัวสายหรือว่าสวิตช์ กลับเข้าที่เดิมนะครับ คลิปนี้จะยาวสักหน่อยนะครับตัวนี้นะครับจะมีอยู่สองขั้วนะครับ สามกับอ่าสามกับหนึ่งนะครับสลับกันได้นะครับสามกับหนึ่งนี้จะใส่แบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับผมเคยอธิบายขั้นตอนไว้แล้วนะครับกลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะครับ เวลาขันสายตรง terminal ตรงนี้นะครับให้เราทำการขันกับไขควงนะครับอย่าใช้สว่านนะครับ เพราะบางทีแรง torque มันอาจจะเยอะแล้วก็ทำให้สวิตช์แตกได้นะครับ ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการจัดสวิตช์กับตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วผมจะจัดสายไฟนะครับ ให้มันไม่หนีบกับ body นะครับต้องจัดสายไฟให้ดีๆด้วยนะครับแล้วก็จุดนี้จะมีตัวล็อกสายไฟอยู่นะครับ ล็อกไว้แบบนี้นะครับ ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าสายมันเข้าในร่องหรือเปล่านะครับสายเข้าในร่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราประกบ ตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะไม่หนีบสายนะครับ งั้นก็จะมาประกอบ ขันแน่นนะครับตรงล็อกมอเตอร์นะครับสามตัวนะครับจะย้ำแน่นกับไขควงอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่แปรงถ่านกลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ย้ำนะครับขั้นตอนการซ่อมนะครับผมจะแนะนำเสมอนะครับว่าซ่อมจาก ขั้นตอนง่ายไปหายากนะครับ บางทีแปรงถ่านอาจจะหมดก็ได้นะครับ แต่เราไปรื้อหมดแล้วมันมันก็เสียเวลาเปล่านะครับ แล้วก็การรื้อแปรงถ่านนะครับจะทำให้เรามองเห็นซี่คอมมิวด้วยนะครับ ตรวจสอบซี่คอมมิวได้นะครับ มันก็จะดูว่าสกปรกหรือว่าชำรุดหรือเปล่านะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ test ดูนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ผมไปหาตัวปลั๊กสายสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อสายไฟนะครับ นี่ผมจะต่อไว้แบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ขั้วตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับให้เข้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือต่อ ทดลองก่อนนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเสียบไฟดูนะครับแล้วก็ทดลองเครื่องกันดูนะครับ ก่อนจะเปิดเครื่องนะครับถอดใบออกก่อนนะครับผมทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำการเปิดดูนะครับ นี่นะครับ หมุนนะครับ เราก็จะมาดูประกายไฟนะครับ ไม่มีประกายไฟขึ้นนะครับแสดงว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดมีปัญหาตรงไหนนะครับในการซ่อมวงเดือนหรือว่าซ่อมเครื่องมือนะครับสามารถคอมเมนต์หรือว่าถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมจะมาตอบนะครับแต่ช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งอยู่นะครับตอบได้ไม่ทั้งหมดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็